ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน เอ่อ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรก ของงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเอ่อเอาเลขโครงสร้างมาฝากนะครับ พี่น้องขอกันมาว่าการขอเลขโครงสร้างก่อนมันมานะครับ ซึ่งโครงสร้างนะครับของเฮานี่ก็ผ่านตลอด นะ เป็นเลขหลายตัวก็จริงแต่ว่า ให้ซื้ออยู่ในกรอบ นะครับให้ซื้ออยู่ในกรอบ งวดที่แล้วก็ ผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่ะ มา อันนี้นะครับเป็นของงวดใหม่เด้อ ของงวดที่จะถึง นะครับ เป็นชุดโครงสร้าง พี่น้องสังเกตว่ามันที่ งวดนี้มันจะมีแว็กแป๊บมานี่เป็นสามสิบ น่าจะแบบสามสิบสองมั้ง นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเออสามสิบ สองชุดนะครับสามสิบสองชุด มันเลขหลายตัวนะ แต่ วิธีการซื้อนะครับให้ซื้อ ออยู่ในกรอบนี้นะครับ เนี่ย งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปต้องติดให้เห็นแน่นอนหนึ่งชุดนะครับ ไม่บนก็ล่าง หรือทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่จะตรงจะกลับนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็คือ พี่น้องขอมา ว่า จารย์ขอเลขโครงสร้างก่อน อจะไปหาวิธีตัดวิธีคัดก่อนเพิ่นว่านะครับก็เอาโครงสร้างมาให้เบิ่งเนาะ วันนี้นะครับ เจ็ด กับสองน่าจะเด่นบนนะเจ็ดกับสอง นะครับ อืม ในเมื่อนะครับ งวดที่แล้วนี่กะเฮาก็ได้มาจากโครงสร้างเราเฮากะเอาเด่นนะครับเด่นบนเด่นล่างมาตัดอะไรก็ว่ากันนะครับ อันนี้แคปนะครับให้แคปหน้าจอแล้วก็ไปไปหาวิธีตัดวิธีคัดกันเนาะ อืม แคปยัง แคปแล้วเนาะโอเค ทีนี้นะครับ ไอ้งวด อันนี้ผ่านไปนะครับ อันนี้งวดที่แล้วนะครับ มันจะมีเลขอยู่แบบนี้นะอันนี้เป็นใบแรกที่ผมลงให้ใบที่สองก็คือกันนั่นแหละแต่ใบแรกผมเขียนสองตัวสามตัวแล้วก็สูตรเด่นใส่ มันก็เลยเละนะครับมันก็เลยเละ เนี่ยผมให้เอาสามสูตรวินกันเลยนะครับก็คือนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับตัวแรกจับเลยเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเนี่ยสีอยู่ประมาณนี้นะครับตัวเลขนะ แล้วก็เลขสามตัวนี่พลาดหน่อยๆนะครับเพราะว่าแต้มเราหลุดนะครับ แต้มเราหลุด ถ้าแต้มบหลุดนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ตัวนี้ก็ใกล้เคียงเนี่ย พวกนี้นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์มันออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าหนึ่งมันออกหกเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกเนี่ย ซึ่งมันเป็นเลขซ้ำกันนะครับ หนึ่งสี่หก หกสี่หนึ่งเห็นไหมไอ้จริงดูเหมือนเยอะแต่ว่าผมจับเบิร์ดนะครับจับทุกตัว เด่นสิบหน่วยอยู่แล้วนะครับมาวันนี้ พี่น้องบางท่านก็บอกโอ้ไม่รู้จะตัดยังไงไม่รู้ตัวไหนจะเด่นนะครับ จัดให้เลยนะครับ แต่สองตัวผมยังไม่จับ <coughs> นี่ นะครับ เป็น เลขบนนะครับงวดที่จะถึง อันนี้คือสูตรหลักอันนี้คือสูตรประกบนะครับสองสูตรมันจะเหมือนงวดที่แล้ว นะครับเหมือนทุกงวดนั่นแหละงวดที่งวดงวดที่ผ่านมาผมก็เฮ็ดแบบนี้แหละนี่นี่นี่เห็นไหมเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหก ซึ่งบ่สามารถตัดสูตรใดสูตรหนึ่งออกนะครับหกตัวเนี่ยมันเลยมาครบเลยออก หก เก้าศูนย์นะครับ วันนี้คือการให้พี่น้องเอาไปวิ่งเลยนะครับ สองเก้า สองสี่ สองศูนย์ สองห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะเดี๋ยวผมจะจับอยู่ดอก นะครับเป็นสองตัวบนนะ อืมอืมอันนี้เป็นเป็นชุดที่ผมคัดแล้ว นะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกนี่แหละผมเอามาวิ่งนะครับเด่นสุดก็คือเลขเก้า เลขสี่ไม่น่ามาบนผมบแตะเลยนะครับ แล้วก็หกเห็นไหมหก ผมไม่ทิ้งนะครับศูนย์หก ห้าหกเก้าหกพวกนี้นะครับแต่เด่นมันจะเด่นอยู่พวกนี้ แต้มนะครับ ออกเก้าแต้มแต่ว่าแต้มสามตัวของเรามันหลุดเด้อ ถ้าแต้มสามตัวไม่หลุดก็ เป๊ะเลยล่ะ เออ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ แต่ไออันนี้ผมยังบ่จับเด้อผมแถมสูตรเด่นให้อีก สูตรหนึ่งนะอันนี้อ่าอันนี้สูตรหลักอันนี้ผมจะแถมสูตร สูตรเด่นเป็นสูตรเสริมนะครับ เอาของเก่านี่ละเขียน นะ บอกว่า <coughs> ออกเอียงเกาะสองศูนย์ห้าบ่ สองศูนย์ห้า หกเก้าศูนย์ เท่ากับ อ่า จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ พี่น้องบางท่านก็เห็นบางท่านก็บ่เห็นนะ อันนี้ก็ใส่จริงแต่งวดนั่นละงวดนี้ก็ มันไปหลักสิบหลักร้อยก็สร้างมันแต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะเข้าสิบหน่วยนะแต่ก่อนนะครับแต่เมื่อกี้นี้ ระหว่างห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์ หกกับหนึ่งเก้ากับสี่นี่มันเด่นทุกตัวมันก็เลย มันก็เลยขยับตำแหน่งกันไม่ได้นะครับเนี่ย อย่างงวดแรกนะครับใช้เลขท้ายสองตัวบนบวกกันนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดแล้วบวกเก้าของที่นะครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดกับแปดมันออกเจ็ดเก้า นะเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกได้หกหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าได้ห้ากับหกมันออกหกนะ หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดได้แปดกับเก้ามันก็ออกหลักสิบนะครับ เก้ากับ เก้ากับห้าเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามได้สามกับสี่มันออกหกศูนย์สามมาหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าเท่ากับสองได้สองกับสามมันออกหกสองหก แปด สองบวกหกเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดได้เจ็ดกับแปดออกสี่แปดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ เก้าบวกเก้าคงที่นะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดกับเก้ามันออกห้าเก้าแปด เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกได้หกกับเจ็ดมันออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ งวดที่ผ่านมาหกอ่าหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่เท่ากับหกนะมันได้หกกับเจ็ดนะครับสูตรนี้มันได้หกกับเจ็ดมันก็ออกที่ อ่า หกเก้าศูนย์นะครับ งวดที่จะถึง เราก็เอาสองตัวนี้บวกกัน นะครับ เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดกับเลขเก้าเด้อ นะเลขแปดกับเลขเก้า เนี่ยเหมือนวันนี้นะ หก บวกสาม เป็นเก้าบวกเก้าคงที่นะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดกับเก้ามันก็ออกที่สามเก้าห้านะครับ วันนี้ก็เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดได้แปดกับเก้ามันจะออกตัวไหน นะครับ อันนี้เป็นสูตรเสริม เห็นละตัวหนึ่งเด่นขึ้นมาแล้วเห็นไหม อืม อันนี้สูตรเสริมก็คือ แปด กับเก้า นะครับ เห็นได้ว่าเก้ามาอีกแล้ว เด่นขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต่ตัวเลขผมยังไม่ได้จับเด้อ ให้พี่น้องไปหาวิธีตัดวิธีคัดกันก่อนนะครับเดี๋ยวสูตร อ่าสูตร สูตรเด่น เนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมขออดูสูตรสูตรที่ว่า เอามาเสริมเนี่ยสูตรเสริมเนี่ย มันจะตัวใดมันจะเด่นขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ที่จับแล้วก็ที่เน้นให้เลย ช่องของผมนี่ลงตัวเลขกี่คลิปกี่คลิป มันก็เป็นเลขตัวเดิมนั่นแหละนะครับผมจะหาแค่สูตรเสริมมา คิดสูตรเสริมมามา ให้ดูนะครับไม่ใช่ว่าคลิปนี้ผมลงไปเก้าชุดคลิปหน้าลงไปอีก สิบห้าชุด คลิปต่อไปลงไป สามชุดเน้นๆไม่ใช่นะครับก็คือเลขตัวเดิมก็คือเลขตัวเดิมนะครับเพียงแต่ผมจะมาทำสูตรเสริมเนี่ยสูตรง่ายๆนะครับให้ มาประกบกับสูตรหลักของเราว่าตัวไหนมันจะชนกันแล้วเราก็เลือกตัวนั้นเป็นตัวเด่นสุดนะครับ ก็โอเคนะพี่น้องก็น่าจะจับ เองได้แล้วก็จับปุ๊บเราก็เอาสูตรโครงสร้างเนี่ยมาคัดอีกทีนึงนะครับให้มันอยู่ในในโครงสร้างนะครับ อ่าอย่างพี่น้องเห็นแล้วว่า สูตรหลักก็คือสองกับเจ็ดนะครับระหว่างสองกับเจ็ด เจ็ดน่าจะเด่นกว่านะ แล้วทีนี้เก้าเห็นไหม อาจจะเป็นเจ็ด เก้า มีไหมเจ็ด เก้าเออนะเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับตัวแรกเลย นะที่ว่าเด่นขึ้นมานะครับเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเด่นขึ้นมาก่อนเลยนะ ถ้าถ้าเจ็ดมาก็น่าจะประมาณนี้เจ็ดอะไรล่ะเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งแล้วก็เจ็ด สอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสองมามันก็จะเป็น สอง แปด แปด สอง สอง หก ห้า สอง สี่ สอง เก้า สอง พวกนี้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นเก้า สองมันก็สวยอยู่นะนี่เก้า สอง สอง เก้ามันอยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวผมที่เบิ้งอีกสัก สามสี่สูตรก็คือสูตรเด่นนะจะเอามานี่มันจะมันจะเหมือนเหมือนพวกนี้นะครับ มันจะผมจะทำเหมือนงวดที่แล้วเนี่ย ว่าเนี่ยสูตรไหนมันมันมาชน ผมอ่า สูตรที่ได้หกกับเจ็ดผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับทำให้ดูแล้วเมื่อกี้เหลือสูตรนี้กับสูตรนี้ นะสูตรนี้มันหลุดไป นะเหลือสูตรนี้กับสูตรนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันนะครับสวัสดีครับ